เดี๋ยวหมุนให้มันเข้ากล้องอีกนิดนึง ตรงเยอะตรงนั้นให้คุณพ่อเก็บไปก่อน อืมกำลัง อ้ออ <laughs> นั่นละลูกแม่คักๆนี่ละ ยุ้มเอาโลดลูก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้แป้งก็อยู่นะอยู่น้ำป่ายังอยู่ป่าอยู่จ้ะตอนนี้แป้งก็ยังอยู่ป่าอยู่จ้ะเดี๋ยว แป้งเอาเห็ดมาไว้จังใดก็เดี๋ยวตามไปเก็บอีกค่ะว่าเขาสิได้หลายว่า ในป่านี่จ้ะตามมาเบิ่งจ้า จ้าเอ๋ ทุกคนดู นั่นไง นั่นไง เห็ดเหลือง ว้าว พ่อบอกว่าให้ตัด ตัดก็ตัด พ่อบอกว่าเลือกเอาถ้าตัดก็จะได้มาพรุ่งนี้วันเสาร์แต่ถ้าไม่ตัดก็มาเป็นวันอาทิตย์ <laughs> โลภมากไม่แพง เพราะว่าคำว่าตัดวันอาทิตย์เขาก็ต้องวันเสาร์ก็ต้อง โอ้ยตายแล้ว คือ งี้แหละ เขาขับรถมาให้เราก็อย่างนี้แหละ <laughs> เขาต่อรองเราได้ ตัดก็ตัดก็ได้ มีปัญหา ฉันก็จะทำแบบ แปดจีแหละเร็ว Vad sa du? Ja. หันไปทางนี้ทุกคนไป För två veckor sedan, vem vill inte komma? Två veckor sedan, vem vill inte komma?
Jag säger vi bygger i varje fall inte Vad hände med Ken?
Vi har klippet redan någon. Eh, eller jag har äpple. Du inte köpa banan, no? Glöm det. Ja. ชัดชัดชัดอืม
Mamma inte se den.
Jag ser den.
Stor. Nej, jag inte såg dem. Okej. Okej, då då.
จ้าคุณน่ะข้างล่างเห็นปะพี่น้อง ฮะ Framme här. Jag är framme. Ja? Ja? อ๋อแม่ก็อักเอามองนี้คือกันละพ่อเอ้ย อ่ะเดี๋ยวหมุนให้มันเข้ากล้องอีกนิดนึง เอ๊ะ แจ็ค โอ้ยเขารู้หมดบ้านหมดเมืองเขาอยู่หม่องใดเลย ไอ้เอ้ย คนคะ เบิ่งดู พุ่นน่ะ อันหยะเลยพี่น้องพี่น้อง เบิ่งก่อนนี่งามแห้ง เฮ้ Gå den sidan. Där, där. Den sidan. Tut, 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 tut.
Vad gick den?
<laughs> Det är inte liten. Ja, kolla fram med dig. Det.
What the hell?
Oj, what the hell, hör du? What the hell? Oj, what the hell? <laughs> เจอเห็ดเยอะโว้ยผู้ใดสอน ที่จริงที่จริงเขาสวยมากแต่ว่าเขาอันนี้ไงไอ้เขามีไอ้กรอนเนี่ยหล่นลงใส่เขา Jättefin. อะไร <laughs> นั่นละลูกแม่คักๆนี่ละยุ้มเอาโลดลูกแม่สอนให้ยุ้มต้องยุ้มนี่ละลูกแม่โอ้ยขอบคุณครับมาแล้วนะฟรับมาได้
Mm.
Såทำไมว้าวดุกติ๊กมาเพื่อแก <laughs> เอาเลยเอาคักๆลูกยุ้มยุ้มคักยุ้มเอาคักๆบอกละเออนี่
Där var
Ja, där borta också. Ja. Med framme. Vi ska till, ska till ut i vägen. Det är inte vägen, det här, det här små traktorväg. Ja, det här bara.
Jag fattar inte varför du inte vill gå in där borta till.
Jag är rädd.
Va?
Det är så.
Vad säger du?
Det är lång. Det,
Ja, det är långt. Okej.
det är lång fast.
Aha, okej. Där, där, där.
Mm. Mm.
Där, där.
Ta dem.
Oh, wow, perfect.
Åh,
Uh, uh, uh.
Mm.
Mm, mm. Bra.
Ta den här.
Aha, bra.
Det var liten där.
Ja, det är lite där.
Mm. Mm.
Varför vill du inte gå in där borta?
งามหลายจ้ะทุกคนอุ้ยว้าวว้าวทุกคนเดี๋ยวแบบเนี้ยยากแม่แป้งจะเอาออกมาก่อนแล้วจะตัดขาด้วยดอกใหญ่มากเสียเน่าเสียดายคักเอาออกมาตัดขาก่อนให้น้อง นะนะ นะนะ มัวแต่ช่วยลูกทางนี้หนุ่มจนหมดแล้ว <laughs> ขี้เกียจค้นแท้ Mamma måste vinna papi henne. Vi måste vinna henne. Du klippa mig.
Den slänger jag.
Nej, ta den.
Ja, det kanske jag slänger, men den slänger jag definitivt.
Ah, den är släng. Vi vet vad det är. นี่ทุกคน Här får med kantaren.
Kolla här. Här. Mami, hon är här.
โอ้ อยู่ใต้อันนี้นะพี่น้องแป้งตัดบ่ได้เลย เอาออกมาตัดข้างนอก อ่ะ โอ้วายเป็นขั้นท่อวะ Har du sett här redan? Ha? Har du sett här? De här? Det är mycket hela väg här. Kolla. Mycket tratt. Där. Oh, kolla. Det blir kanten så. ดูดิ คน ดู อ๋อ อันนี้ไม่ต้องตัดแล้วทุกคน ไม่ตัด สูตรเดิมนะคะ เรียงไว้ก่อน ค่ะ ได้ได้บ่ได้ ตรงเยอะตรงนั้นให้คุณพ่อเก็บไปก่อน อืมกำลัง อ้ออ้อ ฮาดแต่ แต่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  อ่อนใส่ก่อน Vad sa du? Det är mycket här. Jag vet inte hur man klarar här. Det är hela upp hela den. Du kan plocka, det är lättare för dig och hen. เก็บไปเลย ต้องรอเมียครับ ยุ้มไป ไหลลูกลูก มันอยู่เอาหยาคักแท้ มันเป็นอันนี้นะคะเป็นชั้น เป็นหน้าผา เนี่ยกำลังขึ้น เออกำลังแสบ นี่จ้า ป่ะ นี่ <laughs> ส ดอก Skog, skog, skog. อุ้ยสดสดมาเลยรับไฟเก ไอ้ดึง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  ตาเอ๋ เร็วๆเหมือนหมีน้อยนะทุกคน มันหมีจังเลย หมีน้อยแน่ ทุกคนลืมให้ดูอันนี้คือรอบที่สองนะคะตะกร้าที่สองนะจ๊ะตาตามมาอีกแล้วแม่แป้งจะไปเก็บอีกจ้ะทุกคน